The Wizard World โลกแห่งพ่อมด ตอนที่ 232 วันที่เรียบง่าย1เองเจเล่ม้วนกระดาษหนัง และเอากลับไปในกระบอกไม้ เอาปากกาและกระดาษมาให้ข้า เขาบอกแนนซี่เมื่อเขาเงยหน้าขึ้น ค่ะ แนนซี่เดินไปที่บันไดและนำปากกา กระดาษ และเทียนไขมาให้เองเจเล่ เองเจเล่รีบกินอาหารให้เสร็จอย่างรวดเร็ว และเริ่มเขียนตอบจดหมายที่ส่งไปให้เทีย แต่ก่อนที่เขาจะเขียนเขาก็บอกให้แนนซี่ออกไปเพื่อให้เขาอยู่เพียงลำพัง ดวงอาทิตย์เริ่มตกเมื่อเขาเขียนจดหมายเสร็จ จากนั้นเขาก็คว้ากระบอกไว้ และใส่จดหมายเข้าไป กระบอกถูกปิดผนึกด้วยขี้ผึ้งและแองเจเล่ก็ติดป้ายที่อยู่ไว้ เอมี่กำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ในสวน ดังนั้นเธอจึงได้ยินเสียงของแองเจเล่ได้ทันที และเธอก็รีบเข้ามาในบ้าน มีอะไรให้ช่วยคะนายท่าน เอานี่ไปที่ไปรษณีย์และบอกให้พวกเขาส่งมันด้วยการบิน แองเจเล่ยื่นกระบอกไม้ให้เอมี่ ค่ะ เอมี่คว้ากระบอกและออกจากบ้าน เขายังอยู่บนโซฟาและตรวจสอบข้อความจากรูนสื่อสาร แองเจเล่ตอบข้อความเสร็จหลังจากผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมง ทันใดนั้นเขาก็ตระหนักว่าเขาจำเป็นต้องตรวจสอบอะไรบางอย่าง แองเจเล่เรียกนกกระจอกราตรีสี่ปีกทันที มันพุ่งเข้ามาในห้องนั่งเล่นผ่านหน้าต่างที่เปิดไว้และลงบนไหล่ของเขา นกกระจอกยืนอยู่อย่างเงียบๆบนไหล่ของแองเจเล่กำลังทำความสะอาดขนของมันด้วยปาก เองเจเล่ลูบหลังของนกเบาๆ และพยายามหาวิธีที่จะใช้เนื้อเต่าให้คุ้มค่าที่สุด สิ่งมีชีวิตที่ได้รับเชื้อจากกลายพันธุ์เช่นเดียวกับนกและกลายพันธุ์จะมาพร้อมกับความสามารถพิเศษใหม่ เขาต้องการทดสอบว่าเนื้อสามารถใช้กับตัวเองได้หรือไม่ แองเจเล่จำเป็นต้องดำเนินการด้วยความระมัดระวังเมื่อต้องจัดการกับบางสิ่งบางอย่างที่ถูกรวบรวมจากดินแดนฝันร้าย ความเสียหายจากระเบิดหัวใจมันมากพอที่จะระเบิดเต่าและมีเพียงสิ่งเดียวที่เหลืออยู่ก็คือเศษเนื้อ3ชิ้น เขานึกถึงสิ่งมีชีวิตอื่นที่อยู่ใกล้ทะเลสาบ แองเจเล่ลุกขึ้นยืนทันทีและเดินทางออกจากบ้านไป ในไม่ช้าเขาก็มาถึงข้างทะเลสาบ เขายืนอยู่ในพุ่มไม้ข้างทะเลสาบกำลังจ้องที่ผิวน้ำที่กำลังนิ่ง สถานที่นี้เงียบสงบ สายลมได้พัดผ่านใบหน้าของแองเจเล่เป็นครั้งคราว มีเศษไม้สีเหลืองตกลงบนพื้นน้ำและลอยอยู่บนผิวของมัน แองเจเล่ค่อยๆยกมือขวาขึ้นอย่างช้าๆ โดยเล็งไปที่ทะเลสาบ เข็มเงินพุ่งผ่านจากเล็บของเขาและเข้าไปในน้ำ จ๋อม เสียงน้ำนะ ปลาดำขนาดเล็กถูกเข็มเสียบและลอยขึ้นในอากาศ จากนั้นเข็มเงินก็กลับมาหาแองเจเล่และปลาก็ตกลงบนฝ่ามือของเขา มันเป็นปลาดำที่มีเครื่องหมายรูนบนหลังของมัน มันเป็นปลาตัวเดียวกันกับที่ข้าเห็นในดินแดน แองเจเล่พึมพำแล้วเขาก็ส่ายฝ่ามือเล็กน้อย เสียงอะไรวะ เข็มเงินนับไม่ถ้วนปรากฏเหนือปลาและแทงทะลุตัวมัน มันมีเลือดสีแดงตกลงบนพื้นที่หยดมาจากมือของแองเจเล่ ตอนนี้ปลาตัวนี้ตายแล้ว มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นในครั้งต่อไปที่ข้าเข้าไปดินแดนฝันร้าย แองเจเล่รู้ว่าดินแดนนั้นมีการเชื่อมต่อพิเศษกับโลกจริง ราวกับว่าเขาเดินทางข้ามกาลเวลาไปที่นั่น เขาทิ้งปลาลงบนพื้น และทำความสะอาดเข็มโดยใช้น้ำจากทะเลสาบ ก่อนที่จะดูดมันกลับเข้าไปในร่างกายของเขา แองเจเล่หันกลับไปและเห็นรถม้าสีดำที่มีขอบเงินกำลังเดินทางมาที่นี่ รถม้าค่อยๆช้าลงและหยุดใต้ป้ายบอกทางที่ระบุว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ส่วนตัวของพ่อมดกรีน มีชายร่างใหญ่สวมชุดคลุมสีเหลืองเปิดประตูของรถม้าและกระโดดลงมา อัศวินลาดตระเวนสองคนสังเกตเห็นและเดินไปถามชายคนนั้น พวกเขาคุยกันอยู่ครู่หนึ่ง และอัศวินทั้งสองก็โค้งคำนับให้อย่างสุภาพ แล้วหนึ่งในนั้นก็เดินมาหาแองเจเล่เพื่อรายงาน แองเจเล่ขมวดคิ้ว มันดูเหมือนว่าชายชุดคลุมเหลืองเป็นพ่อมดทางการ แต่เขาไม่รู้ว่าเป็นใคร อัศวินรีบวิ่งมาหาแองเจเล่และโค้งให้เขา เขาเป็นใคร แองเจเล่ถาม นายท่าน เขาเป็นพ่อมดจากแผนก พวกเขาบอกว่าเขามาที่นี่เพื่อส่งของบางอย่างให้ท่าน อัศวินตอบกลับอย่างสุภาพ เหอ แองเจเล่ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะจำบางอย่างได้ เชิญเขาเข้าไปที่บ้านของข้า เขายิ้ม ครับ แองเจเล่กลับไปที่ห้องนั่งเล่น เขาบอกให้เอมี่เตรียมชาไว้ให้แขกและนั่งลงบนโซฟา หลังจากผ่านไปประมาณหลายนาที ก็มีชายล่ำสันในชุดคลุมสีเหลืองมาถึง สวัสดีพ่อมดกรีน ชื่อของข้าคือ ปีเตอร์ ปีเตอร์พยักหน้าเล็กน้อย นั่งก่อนสิ แองเจเล่ยิ้มตอบกลับ เอมี่ อลิส และแนนซี่ยังอยู่ข้างๆ ออกจากบ้านไปก่อน เรามีเรื่องที่จะต้องคุยกัน แองเจเล่สั่ง ค่ะนายท่าน ทั้งสามออกจากบ้านพร้อมกันและปิดประตู ห้องนั่งเล่นเงียบลง ตอนนี้ชายล่ำสันกำลังนั่งอยู่บนโซฟา เขาคว้าไปที่ถ้วยชาและจิบเล็กน้อย แองเจเล่มองไปที่ชายคนนั้นด้วยตาเฉยเมย มาเริ่มกันเถอะ เจ้าถูกส่งมาที่นี่โดยท่านแอนเดอร์ใช่ไหม เขาถาม ใช่ ท่านแอนเดอร์บอกให้ข้าส่งบันทึกของยาและรวบรวมความรู้เกี่ยวกับการทำยาให้เจ้า ปีเตอร์เอาลูกคริสตัลออกมาจากแขนเสื้อของเขา ภายในลูกคริสตัลมีรูนสีแดงลอยอยู่ เขาวางลูกคริสตัลลงบนโต๊ะที่อยู่ข้างหน้าทั้งสอง ท่านแอนเดอร์บอกว่าเจ้าสามารถติดต่อท่านได้โดยตรงผ่านลูกแก้วนี้ แองเจเล่พยักหน้าและสแกนลูกคริสตัลโดยใช้ซีโร่ มีจุดแสงสีน้ำเงินกระพริบข้างดวงตาของเขา เขาลังเลชั่วครู่และวางมือขวาลงบนลูกแก้วพร้อมกับหลับตา กำลังเชื่อมต่อกับอุปกรณ์สื่อสาร ตรวจพบการเชื่อมต่อพลังจิต คุณต้องการเชื่อมต่อหรือไม่ เสียงของซีโร่ดังก้องในหูของเขา เชื่อมต่อ แองเจเล่สั่ง เสียงของมันเหมือนแก๊สที่รั่วออกมาจากลูกโป่ง ลูกคริสตัลล้อมรอบไปด้วยแสงสีแดง แสงที่สว่างมาจากรูนที่อยู่ภายใน หลังจากผ่านไปประมาณหลายวินาทีรูนก็เริ่มหมุน ในขณะเดียวกันก็มีเสียงของชายชราแอนเดอร์เข้ามาในหูของแองเจเล่ ฮ่า น่าประทับใจจริงๆ เจ้ารู้วิธีการเปิดใช้งานลูกแก้วนี้ด้วยหรือ มันดูเหมือนว่าปีเตอร์ได้ส่งมันให้เจ้าตรงเวลา เกิดอะไรขึ้น แอนเดอร์หยุดชั่วครู่และพูดต่อ ความรู้ในการทำยาถูกเก็บไว้ในลูกแก้ว มันถูกเตรียมโดยองค์กร ส่วนของความรู้พื้นฐานของพ่อมดระดับสองก็ยังมีบันทึกไว้ด้วย เยี่ยม ขอบคุณสำหรับการช่วยเหลือ ตอนนี้เราจบกันแล้วใช่ไหม นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ข้าทำให้เจ้า แอนเดอร์พูดเสียงเคร่งเครียด จบหรือ เจ้าคิดจริงๆหรือว่ามันสามารถแก้ไขได้ง่ายเช่นนั้น เจ้าไม่ควรมาขู่ข้า แองเจเล่หัวเราะเบาๆ เจ้าต้องการให้ข้าทำอะไรอีก แอนเดอร์ถามด้วยเสียงเข้มขรึม เจ้าสามารถขู่ข้าได้ตามที่เจ้าต้องการ แต่จำไว้ด้วยว่าเจ้าก็มีสายเลือดนี้ด้วย เช่นกัน ข้าจะจมเรือซะถ้ามันจำเป็น ไม่เอาน่า แองเจเล่ส่ายหัว เจ้าไม่คิดว่าเราสามารถช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้หรือ ในหลายๆด้าน เราจะได้รับความสำเร็จที่เยี่ยมยอดด้วยกัน ทันใดนั้น แอนเดอร์ก็เยาะเย้ย เจ้าหรือพ่อมดขั้นแก๊สเนี่ยนะ เจ้าสามารถทำอะไรได้บ้าง เยอะแยะ เองเจเล่ไม่ได้โกรธ มันเป็นสถานการณ์ที่ได้กันทั้งสองฝ่าย ถ้าเราสามารถทำงานร่วมกันได้ เจ้ามาจากตระกูลเบนนิส แม้ว่าเจ้าจะเป็นหนึ่งในผู้อาวุโส แต่เจ้าไม่ได้มีอำนาจในมือมากใช่ไหม มิฉะนั้นเจ้าคงไม่มาทำงานในแผนกที่แทน นี้แทนที่จะเป็นสำนักงานใหญ่ เจ้ากำลังพยายามพูดอะไร เอนเดอร์เริ่มร้อนใจ การทดลองเรื่องสิ่งมีชีวิตและการทดลองมนุษย์เป็นสิ่งต้องห้ามในโนล่า ซึ่งหมายความว่าเจ้าไม่ได้รับอนุญาตให้ฆ่าสิ่งมีชีวิตจำนวนมากเพื่อที่จะสกัดเลือดโบราณ อย่างไรก็ตาม เจ้ามีวิธีที่สมบูรณ์แบบในการสกัดเลือดโบราณของฮาร์ปี้ใช่ไหม เจ้าไม่ต้องการทดสอบวิธีกับสิ่งมีชีวิตหรือ ห้องทดลองลับจะช่วยแก้ปัญหาทั้งหมดนี้ให้เจ้าได้ ข้าต้องการการทดสอบแล้วอย่างไรล่ะ แอนเดอร์ไม่ได้ซ่อนอะไร เขาเข้าร่วมตระกูลเบนนิสในฐานะคนนอก ดังนั้นเขาจึงไม่มีสายเลือดของผู้สืบทอด และเขาไม่เคยได้รับพิจารณาว่าเป็นสมาชิกที่สำคัญขององค์กร เขามีความตั้งใจที่จะสร้างห้องทดลองลับ แต่มันก็ทำได้ยากเกินไป ข้าสามารถเป็นผู้ดูแลห้องทดลองของเจ้าได้ เจ้าคิดว่าอย่างไร เจ้าและข้ามีสายเลือดในร่างกาย และเราจำเป็นต้องเก็บไว้เป็นความลับ นั่นหมายความว่าเราไม่สามารถทรยศกันได้ มิฉะนั้นเราจะถูกล่าโดยทีมนักล่า แอนเดอร์ลังเล แนวคิดของแองเจเล่มีความสมเหตุสมผล โดยการขอให้ชายหนุ่มดูแลห้องทดลอง เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยม อย่างไรก็ตาม เขาไม่สามารถไว้ใจแองเจเล่ และเขาไม่ต้องการที่จะให้เทคนิคการสกัดเลือดที่สมบูรณ์ของเขาแก่ชายหนุ่ม แอนเดอร์รู้ว่าแองเจเล่แตกต่างจากพ่อมดแสงคนอื่นๆ อย่างไรก็ตาม เขาไม่มั่นใจว่าแองเจเล่กำลังวางแผนอะไร ถ้าเจ้ายังต้องการเวลาที่จะคิดงั้นเรามาเริ่มงานด้วยกันก่อน ข้ารู้ว่าความลับของเจ้า และเจ้ารู้ความลับของข้าด้วยเช่นกัน ดังนั้นเราจึงอยู่บนเรือลำเดียวกัน เจ้าสามารถเชื่อใจข้าได้ นอกจากนี้ข้ายังมีตรา และข้ายังต้องการทำวิจัยเรื่องนี้ เองเจเล่หัวเราะเบาๆ ตรา เจ้ากำลังบอกว่าเราสามารถทำงานร่วมกันได้หรือ ถ้าเป็นเช่นนั้นข้าก็เอาด้วย ชายชราดูตกใจ แน่นอน เองเจเล่หยุดชั่วครู่ ตราของข้ามีพลังที่แท้จริงของสายเลือดโบราณ ด้วยตรานั้นมันจะเป็นเรื่องง่ายที่จะสกัดเลือดของฮาร์ปี้ แม้ว่ามันจะมีสิ่งเจือปน เราก็ยังประหยัดเวลาได้มาก ฟังดูดีเกินกว่าที่จะเป็นจริง แต่ข้าก็จะเสี่ยง แอนเดอร์พอใจกับข้อเสนอของเองเจเล่ เขาไม่เคยคิดถึงการใช้ตราเลย ถ้าเองเจเล่สามารถปลุกถ่ายตราได้ เขาก็จะไม่ต้องพึ่งพาชายหนุ่มคนนี้อีกต่อไป มีอีกหนึ่งเรื่อง ข้าได้ยินมาว่ามีใครบางคนซื้อเซนทอร์ขาวจากการประมูลทาสครั้งล่าสุด แอนเดอร์ขัดแองเจเล่ก่อนที่เขาจะพูดจบ จบนะครับกับตอนที่ 232 ค้างกันไหมเอ่ย ถ้าค้างก็ ไปต่อคลิปต่อไปเลยครับ ไป <laughs> วันนี้แถมให้คลิปหนึ่งนะผมค้างเหมือนกัน จะได้จบไปเป็นรูดๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ถ้าพลาดผิดกันอะไรขออภัยนะครับ ขอไปล้างหน้าแป๊บนึง <laughs> ไม่ไหวแล้ว จะหลับนะครับ ไม่ใช่จะหลับดิ จะหลับเลย <laughs> ผมยังปวดหัวอยู่นะ แต่ไม่ได้เป็นโควิดนะ บอกก่อน แค่เป็น ปวดหัวธรรมดาคือ มันมีเรื่องหลายเรื่องนะครับ ก็ เดี๋ยวก็พยายามอัดมาให้ทุกคนนะครับ ขอไปล้างหน้าแป๊บนึงเดี๋ยวมาอัดต่อให้นะครับ ถ้าเสียงเปลี่ยนขออภัยนะครับ ไปแล้วครับ